วันนี้ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนนะ วันนี้ก็ บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งวันนี้พ่อจะร้องเพลงให้ฟังสักหนึ่งเพลง นะครับเกี่ยวกับลูกทุ่งนะครับ หอมเอ่ยหอมดอกกระถิน รวยระรินกล้าวกลิ่นกองฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานาง มองเห็นบัว สลาง ลอยปริมริมบึง อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่ง แปลงได้จะบินไปคลึงเคล้าเจ้า บัวตูมบัวบาน หอมดินเคล้ากลิ่นไอฝน ปูละคนหอมแก้มนงคราน คลุยเป่าแผ่วพลิ้วผ่านทิวแถวต้นตาล มนรักเพลง ชาวบ้าน ลูกทุ่งแผ่วมา ได้คันเบ็ดสักคัน พร้อมเหยื่อ มีน้องนางแก้มเลือนั่งเคียงตกปลา ทุ่งรวงทองของเรานี้มีคุณค่า มนรักลูกทุ่งบ้านนา หวานแววแผ่วดังกังวานโอ้ เจ้าช่อนกยูงแววเสียงเพลงมนรักลูกทุ่ง สำหอมน้ำปรุงที่แก้มนงครา ฟังเพลงต่อยสักเพลงนะครับ หนาวใจที่ชายแดน ก็เพลง ต้นระบบของไพรวัลย์ลูกเพชรนะครับ ลมเย็นเย็นหน้าหนาวมันทรมาน หวนคิดถึงบ้าน ที่จากมา พ่อฉัน เดี๋ยวนี้ท่านก็แก่ แม่ก็ชรา อันตรายโจรผู้ร้ายก็กวนเลือคอยแต่คิดปล้นฆ่า กลัวขโมยจะลักควายไถนาเพราะลูกมาแนวหน้า นอนเฝ้าป่าชายแดนไร รำพึงคิดถึงคนเคยรำพันสัญญาไว้มั่น ไม่คลอนแคลน ปานชะนีคิดถึงพี่หรือเปล่า เล่าแฟน กลัวไกล กลัวเศรษฐีมือไว มาคลั่งไคล้เนื้อแน่น กลัวหน้ามนหลงลืมคนชายแดนสาวบ้านนาจอมแก่น อย่าลืมแฟนเฝ้ากอดปืน นอนกลางดินเหลือปริ้นกินกายระบมหนาวตนทนคม คมใจฝืนเออ เมื่อมองเดือนและดาวลอยต่ำ ยามค่ำคืน ยามราตรีดังหวีดวิวหรือดีดังพูดผีสื่น นอนหลับตานิ้วยังคาไก่ปืนมิยอมชนชาติอื่นกลืนกินแผ่นดินไทย จงสุขใจเถิดพ้องชาวประชาสองแขนแนวหน้า ช่วยป้องภัย ด้วยบุญ บารมีคุ้มเกล้า เหล่าลูกไทย อีกองค์ พระสยามเทวาสถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ เป็นพลังดังศูนย์รวมดวงใจ มิเท่ารอยตีนไก่ ใครอย่าแยกดินแดน